คืบหน้าไฟไหม้ลานจอดรถของกลางด่านศุลกากรแม่สอด จังหวัดตากพบรถยนต์วอด หนึ่งร้อยห้าสิบ คันจาก แปดร้อยยี่สิบ คันพบซากแมวถูกไฟไหม้ แกลลอนน้ำมัน ด้านเจ้าหน้าที่เร่งหาสาเหตุ วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเหตุเพลิงไหม้บริเวณที่เก็บรถยนต์ของกลางด้านหลังด่านศุลกากรแห่งใหม่ ที่กำลังก่อสร้างใกล้กับสะพานมิตรภาพไทย เมียนมาแห่งที่สองเมื่อช่วงค่ำวานนี้ สิบแปด มีนาคมซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของทางเทศบาลนครแม่สอดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของอบต.ท่าสายลวดได้ระดมรถดับเพลิงเข้ามายังพื้นที่แล้วจำนวนสี่คันแต่ควบคุมเพลิงยังไม่ได้จึงร้องขอให้หน่วยเฉพาะกิจทหารราชมนูจัดกำลังพลช่วยสนับสนุนการดับไฟ และจัดรถน้ำของหน่วยทหารไปช่วยเหลืออีกจำนวนหนึ่งคันพร้อมทั้งมีหน่วยงานต่างๆเข้าช่วยเหลือจนสามารถควบคุมเพลิงได้ ล่าสุดเวลา สิบนาฬิกาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุพบว่ามีไฟไหม้รถยนต์ทั้งหมดประมาณกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันจากรถยนต์ที่จอดไว้ทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบ คัน และในบริเวณที่จอดรถตรวจยึดดังกล่าวยังพบซากแมวถูกไฟไหม้หนึ่งตัว คาดว่าหนีออกมาไม่ทันที่สำคัญพบแกลลอนน้ำมัน ซึ่งยังไม่สามารถทราบได้ว่ามีน้ำมันอยู่ข้างในหรือไม่ในขณะเกิดเหตุระหว่างที่เข้าไปในพื้นที่ยังคงได้กลิ่นของสีรถยนต์ และมีกลิ่นเหม็นไม่อยู่ ด้านพลตำรวจตรีรวีพัฒน์อมรมุนีพงศ์รองบัญชาการภาคหกรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากนำสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สอด และเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องลงพื้นที่หาสาเหตุที่น่าจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ว่ามาจากสาเหตุใด พลตำรวจตรีรวีพัฒน์กล่าวว่าเนื่องจากเกิดเหตุไฟไหม้ยากใกล้จุดที่จอดรถยนต์ และมีลมพัดแรงทำให้มีลูกไฟลอยไปตกใส่จุดที่จอดรถยนต์จนไหม้รถยนต์จากหนึ่งคัน และลุกลามไปอย่างรวดเร็วจนต้องระดมรถดับเพลิงจำนวนมากในการดับไฟจนสามารถควบคุมเพลิงได้ และประเด็นต่อมาคือปฏิกิริยาทางเคมีเนื่องจากอากาศร้อนจัดก็อาจเกิดขึ้นได้เช่นกัน อีกส่วนหนึ่งอาจมาจากความประมาทอาจมีคนมาสูบบุหรี่แล้วทิ้งก้นบุหรี่ หรืออาจมีผู้ไม่หวังดีมาทำการทำลายโดยก่อให้เกิดเพลิงไหม้ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐานโดยกองพิสูจน์หลักฐานและหลักฐานพยานบุคคลที่เราจะต้องนำมาประกอบกันซึ่งรถที่จอดอยู่ตรงนี้มีการตรวจยึดไว้เมื่อประมาณ แปดถึงเก้า ปีที่แล้วมีสภาพค่อนข้างเก่าไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้ทันทีอยู่ระหว่างการประมูลไม่มีรถหรูแน่นอน นอกจากนี้นายพิชยาเจริญสรรนายด่านศุลกากรแม่สอดได้แจ้งว่ารถยนต์ทั้งหมดเป็นรถยนต์มือสองจากประเทศญี่ปุ่น และส่งไปประเทศเมียนมาด้านอำเภอแม่สอดในรูปของสินค้าผ่านแดนแต่ทางผู้ประกอบการไม่สามารถส่งออกไปเมียนมาได้เพราะเหตุการณ์ไม่สงบสะพานถูกวางระเบิดและมีการปิดถนนสู้รบกันบ่อยครั้งทำให้รถยนต์ไม่สามารถไปได้และได้จอดไว้ที่ชายแดนเกินระยะเวลาที่กฎหมายศุลกากรกำหนดไว้จึงถูกยึดไปเป็นของกลางทั้งหมดมานานหลายปีแล้วเจ้าหน้าที่ จึงได้ประกาศขายทอดตลาดไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ไม่มีผู้ประมูลซื้อเพราะราคาแพง จึงจะปรับราคาลงมาเพื่อรอประกาศขายทอดตลาดอีกครั้งหนึ่งจนมาเกิดไฟไหม้ขึ้นมา ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบสาเหตุต้องรอทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตากไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับรถยนต์มือสองที่ด่านศุลกากรยึดมากกว่า หนึ่งพัน คัน โดยได้นำไปเก็บไว้ สาม จุดในพื้นที่ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดทั้งนี้ หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป